สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสื่อการสอน 1 เดือน 1 นวัตกรรม เรื่องชุมชนของหนู ด้วย Unplugged Coding ระดับชั้นอนุบาล 3 ค่ะ วัตถุประสงค์การจัดการเรียนรู้ 1. เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องชุมชนน่าอยู่ 2. เพื่อให้เด็กได้พัฒนาความสามารถทางภาษาในการฟัง พูด อ่าน และเขียน 3. เพื่อให้เด็กได้ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่น 4. เพื่อพัฒนาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือ 5. เพื่อให้เด็กได้ฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา 6. เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา วิธีการใช้สื่อวิธีการเล่น 1. ครูนำบัตรโค้ดลูกศรบอกทิศทาง และแนะนำให้เด็กๆดูลูกศรแต่ละชนิดว่าอยู่ในทิศทางใดบ้าง 2. ครูนำตารางกิจให้เด็กๆดูช่องตารางว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง แล้วให้เด็กๆสังเกตภาพในแผ่นตาราง จากนั้นให้เด็กๆบอกชื่อจนครบทุกภาพที่มีอยู่ในตาราง 3. ครูสาธิตวิธีการเล่นโดยการหาอาสาสมัครออกมา2 คน เพื่อเล่นเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู ดังนี้ การเล่นระดับที่ 1 เด็กๆยืนอยู่ที่จุดสตาร์ท ครูแจกใบกิจกรรม ตรวจปัญหา ครูอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟัง แล้วให้เด็กๆอ่านโค้ดในใบกิจกรรมตามครู เด็กๆเดินตามโค้ดจนพบภาพที่กำหนดไว้ในโจทย์ การเล่นระดับที่ 2 เด็กๆยืนอยู่ที่จุดสตาร์ท ครูแจกใบกิจกรรม โจทย์ปัญหา ครูอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟัง แล้วให้เด็กๆอ่านโค้ดในใบกิจกรรมตามครู เด็กๆเดินตามโค้ดเมื่อพบภาพที่กำหนดไว้แล้ว จากนั้นวาดภาพลงในใบกิจกรรม ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียน 1. เด็กๆสามารถพัฒนาทางด้านร่างกาย ให้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ มัดเล็ก การทำงานประสานกันระหว่างกล้ามเนื้อมือกับสายตา 2. เด็กๆสามารถพัฒนาด้านอารมณ์ จิตใจ เด็กๆเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน 3. เด็กๆสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ 4. เด็กๆสามารถใช้กล้ามเนื้อมือได้อย่างคล่องแคล่ว 5. เด็กๆสามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาได้